อุ้ย นี่ไงดาวไปดิ
ล่วงปะพี่
ล่วงแล้วแต่ว่ามันอยู่บนสุดเลยอ่ะมันน่าจะเพื่อนมันน่าจะชุบอ่ะ
ใช่ผมยิง ไป2 เม็ดอะ
เฮ้ยมันเปิดไอ้นั่นอ่ะมันเปิดชุบอ่ะไอ้บ้าเอ้ย
ใช่
อะไรตอนดาวเปิดได้ด้วยเหรอพอดาวไปแล้วอ่ะ
ไม่ได้เพื่อนมันน่าจะเปิดให้แล้ว พี่ขึ้นไปไงอะ
ซับ
ไอ้บอกไม่พร้อมปะมีแค่สีไม่ถึง
นี่พี่มีขึ้นปะล่ะ
ขึ้นไปดิ ตั้งดิพี่อะ
ขึ้นทางนี้หรือว่าขึ้นทางนู้น
ทางนั้นแหละ
โอเค
ก็ทางนั้นแหละขึ้นทางนั้นแหละเฮ้ยขอบ โอ้โหตั้ง2 อันก็พอแล้วพี่
ตั้งอีกอันหนึ่งดิ เนี่ยน้องต้องขึ้นมาดิแล้วมาโดดขึ้นไปอ่ะ
ทราบภาพตั้งไม่เป็นเลย FMB
ตั้งผิดตั้งผิดตั้งผิดเอาเดี๋ยวเอาพี่ไปตั้งเนี่ยเอามา
อ๋อนี่ไงตั้งตรงนี้อีกอันหนึงก็ได้แล้วเนี่ย
เอาไปเอาไป
ปึ๊บ ทำไมเป็นอย่างนี้วะ
เอ้ยมันขึ้นไม่ได้วะ อ๋อต้องขึ้นตรงนี้ ไอ้กูตกกูตายแม่งเอ้ย
เอา
กูทำอะไรกันเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวจะขึ้นได้ไหมเนี่ย โอ้ไปกูไปขึ้นแม่งแล้วพี่
ไม่ได้แล้วมันหมดแล้วสภาพ ขึ้นทางนี้ง่ายกว่าแต่ว่ากลัวมันยิงไง
โอ้ยขอบคุณครับผมใช่เออใช่
เอาขึ้นไปเดี๋ยว
มายิงกูดิยิงกูดิยิงกูดิ แป๊บหนึ่งพี่ผมรอมันยิงผมก่อนดรึมโอ้ยร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง
เฮ้ยดาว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 
เรียบร้อยดาว พี่ ปลาซ้ำปลาซ้ำนี่แน่ปลาซ้ำแม่งเลย
เดี๋ยวรอเพื่อนมัน
ขอบคุณครับผม ขอบคุณ gift sub ด้วยน้องว่านวิ เป็นเกิน ขอบคุณ530ดวงด้วยนะขอบคุณครับผม
ใครปาวะ
น้องว่าน gift sub ขอบคุณครับ อยากมีเพื่อนต้องเป็นผู้สนับสนุนครับผมมันมีระเบิดด้วยระเบิดด้วยครับผม
ข้างล่างข้างล่างมา
พี่ข้างล่าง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 มา ขึ้นไปดิพี่ขึ้นไปดิ
<laughs>
เอาขึ้นไปดิ ตั้งดิตั้งดิเดี๋ยวผมช่วยตั้ง
มันตั้งไม่ได้
ตั้งไปเลย
ต้องตั้งไปเลยเหรอ
ขึ้นไม่ได้ใช่ไหม
เนี่ยมันขึ้นตรงนี้ไม่ได้
เอา
อ๋อเอออย่างนี้ได้
ได้ไหม ไม่ได้เหรอ
เอ้า
อ่ะอีกอันหนึ่ง ฆ่ามัน
มันอยู่ไหนอ่ะมันตายหมดแล้วเนี่ย
เบื่อไหมที่ต้องคอยลุ้นทุกวันที่ 1 และวันที่ 16 แต่โชคก็ยังไม่เข้าข้างสักที ลองนี่เลย หมุนปั๊บ รับโชค แจกสนั่นลุ้นรับโชคไปกับ ยูฟ่า 4 888 S Jackpot ลุ้นรางวัลใหญ่ iPhone 13 Pro Max และรางวัลอื่นๆอีกมากมาย โชคอยู่ที่มือคุณ หมุนได้ทั้งวัน ลุ้นได้ทุกเวลา ไม่จำกัดจำนวน แล้วจะรออะไร ก็หมุนรับทรัพย์ไปเลยสิครับ
อ้าวทำไมมันตายอ่ะ
แล้วกูขึ้นมาทำไมวะเนี่ยมันไม่มีคนเนี่ย
ขอบคุณน้องว่านด้วยนะสำหรับ gift sub นะครับผมขอบคุณครับขอบคุณสำหรับดาว 530ดวงด้วยนะขอบคุณครับผม
สาภาพเลยกูขึ้นมาเพื่ออะไรคนนี้ ขึ้นมามันตายหมดแล้ว
มันตายได้ไงอ่ะ
ไม่รู้กล่องเต็มเลยกล่องประมาณ 3-4 กล่องอ่ะ กูขึ้นเพื่ออะไรเนี่ย